เธอชอบดอกไม้ ชอบดาวกระดาษ เธอชอบภาพวาด ชอบท้องทะเล เธอชอบปลาดาว ชอบเช้าวันใหม่ ฟ้ากว้างแสนไกล นั่นดวงตะวัน บนดาวดวงนี้ มีอะไรร้อยพัน ให้เธอรักและชอบมัน ตั้งแต่ดินถึงตะวัน ทุกๆสิ่งเหล่านั้น มันไม่ใช่ของเธอ ทุกสิ่งเหล่านั้น
สวัสดีค่ะ
มันไม่ใช่
พบกับแอ๊ตเสรี
ของใคร
ในรายการ เกษตรอ้อยแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาเก็บมะม่วงนะคะ มะม่วง พันธุ์นี้เป็น ชื่อ มะม่วงแม่ลูกดกนะคะ ดกสมชื่อเลย เหมาะกับการ กินกับน้ำปลาหวานนะคะ ไม่นิยมกินลูกสุกนะคะ เป็นมะม่วง นี่เลยค่ะ เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากนะคะ นี่แค่ต้นเดียวนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ แต่ละพวงนะคะก็จะ เยอะมากเลย เราก็จะเด็ดเลยนะคะ ฮึบ นี่ ได้มาแล้ว หาลูกอ่อนๆ นี่ ลูกอ่อนๆที่ยัง ไม่มี เขาเรียกอะไร แกนยังไม่เข้าแกน โอ้โหมดเต็มเลย นี่ใครคะ ดูดิว ปึ๊บ ได้เยอะแล้วแต่ยังไม่พอเอาอีก อุ้ย ไปเก็บต้นอื่นต่อค่ะ เป็นมะม่วงอะไรนะ ลูกใหญ่ๆ นี่ก็เป็น สวนมะพร้าว สวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สวนที่ ตัดยอดที่แซมกันไปก็ สามารถตัดขายได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกแซม มะพร้าวตัดยอดอีก กว่าที่มะพร้าวน้ำหอมจะออกลูกนะคะ เราก็จะได้มะพร้าวตัดยอดอีกประมาณ 2-3 รุ่นเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปเก็บมะม่วงต่อดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้พันธุ์อะไรจำบ่ได้ ลูกใหญ่ๆ น่าจะเขียวเสวยไหม มันขุนสีหรือเปล่าเนาะ จำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้ก็เก็บเหมือนเดิม อุ้ย ลูกใหญ่ อุ้ย ได้แล้วค่ะ นี่รู้พันธุ์อะไร จำไม่ได้ มะม่วงหลายพันธุ์เลยค่ะ นี่สดๆจากสวนจากต้นเลยค่ะ ยางหยดติ้ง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 เลย ส่วนต้นนี้จะเป็น น้ำดอกไม้นะคะ เป็นน้ำดอกไม้มัน ไม่เปรี้ยวเลย มัน อุ๊ย นี่ ได้แล้ว นี่น้ำดอกไม้มัน ดกทุกต้นเลยค่ะ นี่ เอาพวงนี้ดีกว่า นี่ ได้เยอะแล้วค่ะ เอากลับไปกินที่ทำงานนะคะ วันนี้วันหยุด เลยมาเที่ยวที่สวน ที่บ้านสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดเสรีก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับ แอดเสรีกับกิจกรรมเกษตรออยะแยะใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ